เอาละเอาละ ปึ๊บ
หมูกาแฟมาแล้ว
อ่ะ โอ้ดีมาก
ดูอะไรอยู่
รู้
ดูข่าวอะไรอยู่ เอ้าก็ต้องบอกว่า
กูดู
อุบัติเหตุเหรอดูอุบัติเหตุเหรอ หัวเราะอะไร
เหี้ย
เอาไง
กูว่า กูว่าเริ่มไม่ค่อยดีอะ ไอ้เหี้ย
เอาพอเข้ามากูบอกอ้าวหมูกาแฟมาแล้ว นายก็หยิบตัวสแกนบอกนายก็บอกเออวางไว้
เอาไม่ต้องอ่ะ
แล้วเราก็จะถามว่าเอ๊ะมึงดูอะไรอยู่
กูว่ามึงนี่นะ นี่มึงทำประกันอุบัติเหตุหรือยัง
ใคร
มึงอ่ะ
ทำแล้ว
มึงนั่งรถทุกวันเนี่ย
เออ
ทำที่ไหน
ไทยประกัน
เดือนเท่าไหร่
ปี ทำแบบปีต่อปี
ปีจ่ายเท่าไหร่
สามพันห้า
เออจ่ายถูกคุ้มครองเท่าไหร่วะ
แปดแสน
เฮ้ย
คุ้มครองเสียชีวิตแปดแสนบาท
อุบัติแล้ว
ค่ารักษาค่ารักษา
ซ่อมมาซ่อม เออ
แปดหมื่น นี่ มีให้ดู
ก็ก็คุ้มอยู่นะ
นี่ไทยประกันชีวิต
เออมึงก็ทำไว้ก็ดีแล้ว
เพราะว่าเราไม่ไว้ใจเนาะเราก็กลัวว่าเกิดมีอะไร เกิดขึ้นมาลูกเต้ามันจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อน
อืม กูนี่ยังไม่ได้ทำเลย แม่งรถจะลื่นไหมเมื่อไหร่ไม่รู้
เอาของวันนี้เราก็ต้องวางแผนล่วงหน้าเดี๋ยวต้องทำไว้กัน
มันมันฟึดฟัดฟึดฟัดหลายทีนะรถเราแต่ก็รอดมาได้นะ
ใช่
มึงรู้ไหมว่าที่รอดมาได้เพราะอะไร
เพราะอะไร
นี่ มิง
โอ้หลวงพ่อคูณเนี่ย
หลวงพ่อคูณ
โอ้ยรุ่นนี้หาไม่ได้แล้วนะเนี่ย เขาเรียกรุ่นอะไรเนี่ย
รุ่น อันนี้เหรอ
เออ
สองหน้า
โอ้ อุ้ยหาไม่ได้แล้ว
สองหน้านะ
ยอดเลยเนี่ย
แต่จริงๆที่มีรอดมาได้กูมีพระอยู่อีกองค์นึง
พระอะไร
กูไว้ในรถประจำ
พระอะไร
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้หลวงปู่ทวดแพงมากเลยนะเขาบอกว่าใครมีนี่ ก็ที่มีอุบัติเหตุตำรวจโดนยิงจำได้ไหมโดนยิงเข้าหัวกระสุนถากหน้าผากอ่ะ เป็นคนทั่วไปตายไปแล้วนั่นน่ะแต่ โชคดีที่เขามีหลวงปู่ทวดกระสุนถากหน้าผากก็ไม่นั้นน่ะเจาะกะโหลก เฮ้ยหลวงปู่ทวดแพงมากเลย
มึงอยากเห็นไหม
แล้วอยู่ไหมได้ถือมาไหม
กูถือลงมา
ไหนไหนมาดูดิ
นี่กูได้มานี่กรอบทองด้วย
ฮะ
หลวงปู่ทวด
โอ้โห นี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานีเลยนะเนี่ยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ปัตตานีโอ้โหกรอบทองเลยเหรอพี่เช่ามาเท่าไหร่
กอบทองเลย ร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
เขาเดินมาขาย
ทองยังไม่ได้เลยนะ
ขอของ ก็ไม่รู้อะร้อยห้าสิบเราก็รู้อยู่ว่าของปลอมเนี่ยเราก็ช่วยเขาไปเขาเดือดร้อนเนาะ
โอ้ว่าไงสงสารเขา
ของปลอม เออ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงดิ
อ๋อคนทอง
ถ้าผู้ชายมาไม่ซื้อหรอก
โอ้สไตล์เราจะเป็นอย่างนั้นแหละสงสารผู้หญิง <laughs> เราเหมือนกันไหนดูดูก่อน เฮ้ยไม่ต้องไปคิดมาก
เออ
จะของ ปลอมหรือของแท้อยู่ที่ใจว่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้ ปลุกเสกหรือยังอะไรหรือยัง
ร้อยห้าสิบจะไปปลุกเสกอะไรแล้ว
เอาเพื่อนของวันนี้มันต้องมีการปลุกเสก ถ้าเกิดปลุกเสกแล้วเนี่ยพุทธคุณจะแก่กล้า พูดง่ายๆว่า
แล้วแล้วแล้วใครจะมาเสกให้กูอ่ะ
เบิกเนตรเบิกเบิกเนตรเบิกเนตร
กูไม่มีเวลาไปวัดไหนหรอกไปให้เขาปลุกเสกหรอก
ก็นี่นี่เรานี่ไงเราปลุกเสกได้
ฮะ
เราเคยบวชมา ก็เราบวชเราเรียนมาครูบาอาจารย์สอนมาปลุกเสก เราปลุกเสกเป็น นั่นน่ะ
แต่
จริงๆแต่ก่อนนะ ตอนเราอยู่กับเมียคนแรก มีคนแก่คนหนึ่งหาบของมาเป็นลักษณะแบบเครื่องรางค้าขายพวกไซสุ่ม ตะข้องดักปงดักปลาอะไรเงี้ยถ้าเป็นพุทธคุณก็จะว่าดักเงินดักทองดักลูกค้าดักโชคดักลาภเมียเราถามว่ายายยายขายเท่าไหร่ ยายบอก ยี่ยายขาย ชุดละยี่สิบบาทลูกเมียเราบอกยายมีมากี่ชุดเอาหกสิบชุดเมียเราบอกเอาหมดเลยยาย เฮ้ยหนูเหมาเลยเหรอจ้ะแล้วเมียเรามาขายสี่เก้า ชุดละยี่สิบแบบมันมาขายสี่เก้านะ
เออ
แล้วมันมีป้าคนหนึ่งมาเดินซื้อของที่ตลาด
เนี่ยนี่นี่เมียคนคนที่เท่าไหร่
เมียคนที่หนึ่งเมียคนที่หนึ่ง
เมียคนที่
เออเมียคนที่หนึ่ง เล่าถึงเมียคนที่หนึ่งที่มีป้าคนหนึ่งมาซื้อของที่ตลาดแกเดินมาเห็นแกบอกแกอยากได้ โอ้ยฉันอยากได้มานานแล้วเนี่ย ฉันก็ขายของเนาะเผื่อไว้ที่ร้านฉันจะได้ขายดิบขายดีแล้วบอกยายยายอยากได้ยายก็เอาไปสิ
อ่า
โอ้ยฉันเอาไปยังไงล่ะไม่รู้เลยจะไปให้ใครปลุกเสก ก็ผมนี่แหละปลุกเสกฮะ น้าปลุกเสกเป็นเหรอ ทำไมละยายผมก็บวชเรียนมาครูบาอาจารย์ผมมีเนาะทำไมผมจะปลุกเสกไม่ได้ เอาน้าปลุกเสกให้ฉันหน่อยเถอะ ฉันอยากได้
นี่มึงเสกเองเลยเหรอ
ใช่เราก็เลยเสกเสกให้ยาย เราก็เลยปลุกเสกให้ยาย เราก็ปลุกเสกไปให้ยายเลยแล้วในหลังจากนั้นอีกปกติจะเห็นยายเนี่ยมาซื้อของวันเว้นวัน
วัน
พอหลังจากได้ใส่ได้เนี่ยชุดเครื่องรางตัวนี้ไปแล้วเนี่ย
หลังจากที่มึงเสกไปแล้ว
ใช่ไม่เห็นยายอีกเลย ใส่จะรวยว่ะรวยแล้วก็เลิกมาเลิกมาขายของแล้วเลิกมาซื้อของ
เออ
ที่อันนี้เรื่องจริงเลยไม่โกแล้วปลุกเสกให้แกไปแต่พระนี่เราก็ปลุกเสกได้
เออ
ปลุกเสกได้
เอาจริงเหรอ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไหมจะให้เราปลุกเสกให้ไหมล่ะอ่าเดี๋ยวเราจะปลุกเสกอ่า
อ่าลองลอง โอเค
เขาเรียกเบิกเนตร
นี่อ่า
อ่าเบิกเนตร
อ่า
ปลุกเสกเบิกเนตรให้ความขลังให้ คือเราต้องแผ่ จิตอุทิศ ขออัญเชิญดวงพระพุทธพระพุทธเจ้าพระคุณพระเจ้าพระสงฆ์พระเจ้าเข้ามาสถิตอยู่ในพระองค์นี้ เผื่อมีอะไรฉุกเฉินเผื่อมีอะไรท่านท่านจะได้คุ้มครองเรา
อ่า
ภาษาทางพระเขาเรียกเบิกเนตร
เออ
เดี๋ยวเราจะปลุกเสก ต้องว่านะโมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องพนมมือด้วยไหม
นายไม่ต้องนายไม่ต้องนายแค่ดูเราก็พอดูเราพอใช่ใช่นายนายไม่ต้องอันนี้คนปลุกคนเดียวพอ
เออกูเป็นคริสนะ
เดี๋ยวปลุกเสกให้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนังธัมมังอาราธนังสังฆังอาราธนัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม โอมนะโมพุทธายะขอบารมีพระผู้มีพระภาคเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงช่วยเบิกเนตรเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้องค์นี้ให้มีพุทธคุณแก่กล้าศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดได้ครอบได้ครองจะแคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากอันตรายต่างๆนานามีโชคมีลาภประสบผลสำเร็จ การงานเจริญรุ่งเรืองด้วยเทอญโอมนะโมพุทธายะโอมสาธุ อ่ะเก็บไว้เลย ห้ามไปให้ใครเขานะนี่แหละ จะอยู่เราตลอดไปจะคุ้มครอง
นี่ กูกลัวไม่ขังเอาอีกรอบ
<laughs> ไม่ อีกรอบจะไม่เหมือนเดิม ถ้าอีกรอบจะไม่เหมือนเดิมนะลองใหม่ดีไหมวะลองใหม่ ไม่ต้องของวันนี้เขาลองกันไม่ได้ รอบเดียวพอ
อ่าฝนตกแล้ว
รับรองว่า ศักดิ์สิทธิ์แน่แท้ เก็บไว้นะอย่าไปหลงให้ใครใจดีเป็นคนใจดีเนี่ยชอบให้เขาเนี่ยผู้หญิงโดยเฉพาะสาวๆเนี่ย
เออ
ให้เขาจังเลย ให้แล้วเวลานั้นก็พากันเดือดร้อน
ไอ้ที่กูว่านอกเรื่องเลยฮะ
พากันเดือดร้อนไปหมด เบาะนี่ร้อนเลยเบาะนั่งกูเนี่ยรถร้อนเลย ตอนขึ้นรถกูมาใหม่ๆเนี่ยนั่งเบาะเย็นเย็นช่วงหลังมานี่เบาะร้อนเลยกู เฮ้ยฝนตกนี่ว่า
โอเค พอแล้ว